สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ เอามื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าวครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินย่างเสือฮ้องไห้นะครับ เสือฮ้องไห้ <laughs> เสือสะดุ้งไฟฮ้องไห้อยู่กลางทุ่งนาโลดครับมื้อนี้ เอามาแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ ได้เตาซิ่งคือเก่านะครับ เหล็กปิ้งอันเก่านะครับ อยู่ทุ่งนาคือเก่า มาพี่น้องมา ย่างแซ่บๆ นำบ่าวท้าว หมักไว้แล้ว หมักไว้แล้วประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ หมักใส่ซอส ใส่รสดี กับชูรสจักหน่อย เบิ่งติพี่น้อง มีแต่อันขาวๆ งามๆ บ่าวท้าวใส่พริกไทยนำจักหน่อยเด้อครับนี่ ใส่พริกไทยนำจักหน่อย โอ้ ไฟแฮงดี โอ้ เหลืองแอมแต้มบ่ครับมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะ ได้แต่ตอนเหลืองมาเลยครับ แซ่บๆ นำบ่าวท้าว เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วขมๆ เฮ็ดแจ่วขมๆ ใส่อันนั่นแกล้มมะระเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้มะระมา เอาให้พี่น้องเบิ่งครับ หลังจากบ่ได้กินโดนเติบนะครับ แต่ว่าดิบนี่ยังบ่ทันกล้าเด้อครับเด้อ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังสถานการณ์บ่ค่อยอันนั้นปานใดครับ เรื่องของโควิดเพิ่นว่า <laughs> เบิ่ง อวยใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ฮึบ โอ้ เสียงกบฮ้อง นี่ อวยใหม่มันจั่งพลิกง่าย พลิกปั๊บเอาโลด พุ้นนะ โอ้ มัน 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 โอ้ ไฟแฮงครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง เหลืองเลยเด้นี่ ซ้ำนี่ <laughs> เอา เทิงเนื้อ เทิงเสือฮ้องไห้ แกล้มกับผักหลายๆ เดี๋ยวจักหน่อยพาพี่พาน้องเฮ็ดแจ่วครับพี่น้อง เฮ็ดแจ่วให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หลายท่านเพิ่นก็เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ อยากฮู้ว่าสูตรบ่าวท้าวเฮ็ดจั่งใดนะครับ หลายท่านเพิ่นก็รับชมหลายรอบแล้วนะครับ เพิ่นก็เคยเห็นแล้ว เอา ไปเฮ็ดแจ่วก่อนพี่น้อง เอา ในระหว่างถ่าครับพี่น้อง เฮ็ดแจ่ว ขี้เพี้ย ขี้เพี้ยต้มครับ บ่าวท้าวต้มมาเรียบร้อย นี่ โอ้ ยังอุ่นๆ อยู่ เดี๋ยวรินใส่ถ้วย ใส่ถ้วยนี่แล้วครับ ใส่กิน ขี้เพี้ยอ่อนงัวครับ เอา โอ้ย พุ้นนะ หลายเติบพี่น้อง เอา บ่าวท้าวสิปรุงให้เบิ่งนะครับ ปรุงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผู้เพิ่นมารับชมใหม่ ว่าเฮาใส่อีหยังแหน่นะครับ อันนี้มีหอม หอมชีใบเลื่อยนะครับ หอมชีใบเลื่อย หั่น หอม ต้นหอม แล้วก็หอมชี หอมสะระแหน่นะครับ หอมบ่ซื่อๆ นี่ครับ หอมสะระแหน่ <laughs> หั่นเรียบร้อย นี่บีสองถุง เครื่องปรุงเครื่องอย่างอื่นนะครับ ชูรส อันนี้ขาดบ่ได้ครับ แล้วก็พริกป่น เนี่ย พริกป่นกับข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่ว ตัวนี้อยากให้น้ำจิ้มมันข้นนะครับ ก็ใส่ข้าวคั่วหลายๆ นะครับ หลายท่านเพิ่นถามมา บ่าวท้าวก็อยากเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่เด้อ วิธีการนะครับ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็น้ำปลาครับพี่น้อง น้ำปลา เนี่ย บ่าวท้าวเอายี่ห้อออกเรียบร้อย <laughs> เอา มาเบิ่งวิธีการปรุงนำบ่าวท้าวครับ ก่อนอื่นใส่แนวนัวลงไปก่อนครับ ชูรส ผู้ใดมักอันนั้นก็ใส่ลงไปหลายเติบ บ่าวท้าวใส่จักหน่อยก่อน บ่มีสูตรตายตัวนะครับ ใส่พริกป่นนะครับ ใส่พริกป่นลงไป เอา ยับให้พี่น้องเห็นชัดๆ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายครับ บ่าวท้าวกัดเพิ่มเอา ตัวนี้ครับนี่ อยากให้มันขุ่น อยากให้น้ำจิ้ม หรือว่าอยากให้แจ่วขุ่น ใส่ลงไปหลายๆ โอ้ ข้าวคั่วบ่าวท้าวมีหลายขนาดนี้พี่น้อง ใส่ลงไปหลายๆ ถ้าอยากให้ขุ่นนี่ใส่ลงไปหลายๆ ครับ หลายหลายโพดก็บ่ดีครับ ขุ่นหลายก็บ่แซ่บนะครับ ขุ่นหลายก็บ่แซ่บ เอา เบิ่ง ใส่น้ำปลาครับพี่น้อง ที่นี่ ใส่ลงไปพอประมาณเลยครับเด้อ เฮาก็กะเอา ว่าง่ายๆ ว่า เอา ถ้าเป็นเพี้ย เพี้ยสามส่วน น้ำปลาหนึ่งส่วน เอา สูตรบ่าวท้าว หอมลงไปเลยครับ ต้นหอมลงไปเลย หอมทุกอย่างเอาลงไปเลย คันมันหลายเฮาก็บ่ใส่เบิดครับ กะเอาโดยประมาณ นี่ แล้วก็คนให้เข้ากันครับพี่น้อง นี่ น้ำจิ้มมันสิเป็นลักษณะนี้ครับ ออกสีคล้ำๆ จักหน่อย แต่ว่าแซ่บครับ แซ่บอย่าบอกไผนี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง น้ำจิ้มมันก็สิเป็นแบบ เห็นบ่เนาะพี่น้อง ขุ่นๆ จักหน่อย ปาไว้อีกจักหน่อยแฮ่งขุ่นดี เอา ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ ลืมบ่าวท้าว บ่ทันขม <laughs> พี่ กัดก้นดูดครับตัวนี้ เอา เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ ใส่เบิดสองโลด จั่งขมดี แกล้มมะระพร้อมได้มื้อนี้ ได้มะระมานำพี่น้อง โอ้ พู้นนะ พี่ เอาเบิ่ง ตรงเลย โอ้ อุ้ย เอา ไปเบิ่งย่างต่อพี่น้องมาที่นี่ กำลังเหลืองเอ็มแต้มพอดีเลย อุ้ย แต่ว่าดูพริกเอา เพราะว่ามันมันโพด มันมันแฮง มันย่อย เนี่ยเขาว่าเสือฮ้องไห้ ตำนานเพิ่นบอกว่าเป็นหยังเขาคือเอิ้นว่าเสือฮ้องไห้ โอ้ย บ่าวท้าวก็บ่ฮู้แหล้ว <laughs> เพิ่นว่า นี่เสือนี่มันกินงัว กินมาเรื่อยๆ มาพ้อส่วนเสือฮ้องไห้มันอยู่ส่วนอก เพิ่นว่าส่วนเอิกงัว แซ่บ เพิ่นว่ามันแซ่บ แต่ว่าก็คือว่ามันหยาบนะครับ เว้าง่ายๆ ว่ามันหยาบเนาะ แม้กระทั่งเสือแซ่บอยู่ เขากินบ่ได้ เสือจนไห้แล้วว่า อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นบอกให้ฟัง จักแม่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวก็มาเว้าต่อครับ เอา เดี๋ยวจักหน่อยไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าว โอ้ ไฟลุก ไฟลุก สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินเสือฮ้องไห้นะครับ เสือฮ้องไห้ เสือสะดุ้งไฟฮ้องไห้อยู่กลางทุ่งนาพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ครับ เหลืองแอมแต้มกำลังงามพอดีนะครับ เอามาซอยๆ นำบ่าวท้าว โอ้ย ยังอุ่นๆ อยู่ ยังฮ้อนๆ อยู่ ว่ากินพวมฮ้อน ฟ้อนพวมเมา หลังจากมื้อวานนะครับ ฝนตก ฝนตกแฮงครับ ช่วงค่ำ หลังจากบ่าวท้าวหุบสาดแล่น <laughs> ช่วงยามมื้อแลงมา ฝนตกนะครับ กะถือว่าแฮงเติบนะครับ แต่ว่าบ่มีน้ำ เพราะว่าฝนบ่ตกโดนแล้วนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ทางหลังเป็นป่านะครับ บรรยากาศทางหลังเป็นป่า ป่าจังหน่อยครับ มื้อนี้อยู่ทุ่งนาอยู่ แต่ว่าอยู่ติดป่านะครับ เอามา แซ่บๆ นำบ่าวท้าว เฮ็ดน้ำจิ้มให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ พี่ บักพริกหน่วยใหญ่ๆ เอามากัด จักสิเผ็ดบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ย พริกน้อยก็มี มะระครับ มื้อนี้ก็สิกินเสือฮ้องไห้ครับ ได้มะระมา ยังบ่ทันหมดครับ นี่ถุงสุดท้ายครับ ถุงสุดท้ายที่บ่าวท้าวกินนะครับ เอา กับผักหลายแนวหลายอย่าง มาพี่น้องมา ซอยใส่แซ่บๆ นำบ่าวท้าวนี่ โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ย เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ ว่าสิจุดิบจักหน่อยก็ยังบ่ทันกล้าเด้อพี่น้องเด้อ ให้โควิดซาจักหน่อยก่อน <laughs> ยังย้านอยู่ พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เอาก่อนจักคำพี่น้องเอ้ย อุ่นๆ อยู่ บ่าวท้าวหมักไว้ประมาณชั่วโมงกว่า มีเนื้อนำ ใส่พริกไทยพร้อมนี่พี่น้อง ใส่พริกไทยพร้อม ใส่ซอส ใส่ชูรส ใส่รสดี โอ้ ใส่เบิดซุอย่าง <laughs> โอ้ย โอ้ย มีดก็พอดีเข้าครับ เนื้อนี่บ่าวท้าวเอาส่ำมีเดียม มีเดียม เพิ่นว่าถ้าเอาสุกหลายมันหยาบครับ บ่าวท้าวก็เอาส่ำหนึ่ง เอาตอนที่ใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ยำบ่ขาดก็เตะเข้าโกเลย <laughs> ยำบ่ขาดก็เตะเข้าโก แม่นไปแข่งฟุตบอลนี่ โอ้ย แพ้เบิดปีครับ เพราะว่าหยัง เตะเข้าโกเจ้าของ <coughs> โอ้ย เลยมีเดียมอยู่ตัวนี้ หอมพริกไทย โอ้ย วันกินสเต็กพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย สเต็กบ่าวท้าว สูตรบ่าวท้าว สเต็กเสือฮ้องไห้ <laughs> โอ้ย ซ่างว่าเนาะ เบิ่ง เอาอีกตอนหนึ่ง ตัวนี้เป็นจั่งใดนี่ โอ้ ตัวนี้ก็เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง เดี๋ยวๆ ซอยเอาเสือก่อนตัวนี้ นะ พออยู่นี่ ถ้าเป็นเนื้อเสือตอนเสือคักๆ นี่พี่น้อง โอ้ ตัวนี้ยังฮ้อนอยู่ ออกใหม่ๆ ซอยไปพร้อมกินไปนำ กินอ้างพี่อ้างน้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วพอดีแกมกับมะระ เอา ตัวนี้เอาไว้ก่อน เพื่อซอยอีกพี่น้อง ซอยใส่แซ่บๆ นี่หลายเติบเลย โอ้ เอาจัดสถานที่ใหม่ก่อนพี่น้อง กวาดมาทางพี้ก่อน ให้พี่น้องเห็นชัดๆ ถ้วยแจ่ว เอาตัวนี้เอามาไว้ทางหน้า ถ้วยแจ่ววางใส่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาสิโลด มะระเอาไว้นี่ ให้พี่น้องเบิ่ง มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ เดี๋ยวตูดใหม่จักหน่อย เอาเปลี่ยนมุมใหม่จักหน่อยนะครับ ให้เห็นชัดๆ จักหน่อย ว่าแต่ชัดจักเห็นบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เอามาแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ ผักกาดก็ <laughs> เริ่มเหี่ยวแล้ว งอเข้าเบิดเลย ผักกาดหิน ผักกาดหิน ผักกาดหื้นนะครับ ผักกาดวาซาบิบ่าวท้าว เอามาแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ เสียงลูกเสียงหลาน <laughs> ขี่รถเลาะเล่นบ่มานำครับ อาย มีฮอดเสียงจักจั่นพี่น้องมาที่นี่ เบิ่งก่อนนะ เบมคำใหญ่ๆ เบิ่งก่อนนะ โอ้ ขมอ่ำๆ ดีครับ จะลงก่อน อ่ำๆ เข้ากันดีครับ บ่ได้กินโดน อันสูตรนี้มีเดียมแร ใส่มีเดียมแรอีกหน่อย โอ้ คักๆ สะใจใส่ดิบพู้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันคัก โอ้ ตอน ปาดมึง เอาซิม เอาเฮิมๆ มันยังพลอย <laughs> ปาดมาพลอย ครับ เอาออกจากไฟใหม่ๆ ครับพี่น้อง เอาธูปไล่ยุง เอาธูปไล่ยุงมาจูด ก็ยังมาคือเก่าครับ ยังมีหลายคือเก่า หม่องเสือนี่กรุบกรุบครับ <laughs> มันกรุบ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  โอ้ย <laughs> เต็มที่เลยคำเขาบ่าวท้าวครับนี่ นัวคักขนาด เอาเบิ่ง กินลงไปกูก็ยังฮ้อง มันบ่ถืกธาตุบ่ มันต้องเป็นดิบ <laughs> กรุบกรุบ ยำไปค่อยละลายไป มันเป็นส่วนมันเนี่ยพี่น้อง ตัวนี้มีเดียม ติดเนื้อนิดหน่อย มีเดียมตัวนี้ หอมพริกไทยพร้อม สูตรหมักใส่พริกไทยเด้อครับ ตำพริกไทยห่อละ 5 บาท ใส่ห่อหนึ่ง บรรยากาศลมช่วยๆ ครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่าวท้าวกับหน้าแหล่หน้าดำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หลายท่านมันกะท้วงอยู่ เพราะว่าหยังว่าติ ตากแดดครับ ตากแดดคู่มื้อคู่มื้อครับ ช่วงหยุดช่วงปิดนะครับ หลายมื้อหลายเว็นแล้ว เดี๋ยวมากินอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่งครับ ใส่เลิกๆ จั่งนัวเลิก ทำไปมันสิค่อยละลายไป มันเป็นมันตัวนี้ นี่พี่น้องเอ้ย จักเห็นบ่เห็นเนาะ เป็นมันๆ เลย ต้องหย่ำมันเหิง ละลายไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้ แซ่บคักคือเก่าครับ แต่ว่าถ้าให้คักอีหลีต้องดิบๆ <laughs> อยู่หยังเนาะ เสียงเขียดฮ้องพี่น้อง แลงฝนเพ่งไหมบ่จัก ตกมาแฮงๆ มื้อคืนตกแฮง แต่ว่าบ่มีน้ำ หาไต่เขียดก็บ่มี พาด <coughs> เริ่มเผ็ดมาแล้วพี่น้อง นั่น เห็นบ่ <laughs> สู้ที่สู้กับบักพริก เข้าแก้มห่าง <laughs> กินจ้ำแจ่วกินกับ หมากมะระแซ่บ เอาธูปมาจุดไป แมงหมี่ แมงหมี่ก็ยังมาตอมพี่น้องเอ้ย ออนซอนดีเนาะพี่น้องเนาะ กับแกล้มชั้นยอดเลย ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็มัก ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ว่าบ่มัก มันมัน แต่บ่าวท้าวก็มักอยู่ แต่ว่า ถ้าดิบก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่งครับ ค่อยละลาย ค่อยละลาย เนื้อ บ่สุก แต่ว่า พอดีพอ โอ้ ไม่แก่ ผ่ากินก่อนพี่น้อง เสียดายมัน <laughs> หายากอีหลีเด้อ แนวมัก หายาก เบิ่งก่อนนะ ขมนำเข้ากันเลย ผ่าหน่อยก็จะมา เอ้า หน่วยบ่แก่ ยามัน พอดีหย่ำเบิ่ง มันเข้าก็อิ่มแล้ว <laughs> กินหมากมะระกับแจ่ว <laughs> โอ้ เดี๋ยวมันกะเลี่ยนจักหน่อยนะครับ เอา มะระนี่ขมอ่ำหล่ำครับ โอ้ ลองดีครับพี่น้อง เอา เรียบร้อยมื้อนี้ โอ้โห แดดข้างหลังเนาะ มื้อแลงย่านตกมาอีกอยู่พี่น้อง เพราะว่าแดดแฮง ฝนตกแฮง แล้วก็มาเว็นแดดแต่เช้า แล้วก็แดดแฮงนะครับ มีกบ มีเขียดฮ้อง มีนกลงเล่น มีผีเสื้อบินต่ำ เขาว่า อันโบราณเพิ่นว่าฝนสิตกนะครับ เอา ตอนนี้ก็หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ เรื่องของฟ้าของฝนนะครับ ฟ้าใหม่ฝนใหม่ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี้ก็ได้ข่าวว่าหลายหม่องหลายบ่อน ลมนะครับ ลมแล้วก็ โอ้ ไปหลายหลังนะครับ หลายหม่องหลายบ่อน เสาไฟฟ้าล้ม ไฟดับ หม้อแปลงระเบิด โอ้ย หลายอย่างนะครับ เอา ก็ระมัดระวังนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ บ่าวท้าวขอฝากนะครับ เรื่องของไข้หวัดโควิดนะครับ ไข้โควิด 19 นะครับ อันตราย ก็โดนแล้วนะครับ ก็ยังบ่ทันหายเนาะพี่น้องเนาะ ก็พยายามรักษาเจ้าของไว้ให้ปลอดภัยนะครับ ไปหั้นมานี่ก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับ หรือว่าเจลล้างมือนะครับ หรือว่าสบู่นะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเจ้าของเอง แล้วก็คนรอบข้างเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้นะครับ กินย่างเสือฮ้องไห้นะครับ หรือว่าเสือสะดุ้งไฟฮ้องไห้อยู่กลางทุ่งนาครับ มื้อนี้บรรยากาศแดดๆ แต่ว่าเย็นอยู่ครับ ฝนตกมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ